ส่วนต้งห้อมก็คือเป็นของปี้จิดานีบุญเป็งเนาะ เริ่มเริ่มต้นจากแต่ก่อนเป็นต้งห้อมเป็นเป็นนาอย่างเดียว แล้วสองข้างสองข้างนาเนี่ยจะมีดอยสองข้าง แล้วก็เป็นคนเฒ่าเพิ่นก็ฮ้องว่าต้งห้อมต้งห้อม เราก็เลยมาตั้งชื่อว่าเออเราจะเอาชื่อสวนเราว่าสวนต้งห้อมเพราะมาทำเป็นสวนผสมผสานเนาะเป็นโคกหนองนาตัวแล้วมีนาข้าวมีสวนปลูกผักบนคะนาไอ้เจ้าปลูกไม้บนคะนาก็เลยตั้งชื่อว่าสวนต้งห้อม ในศูนย์เรานี่ก็มีการทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ แล้วก็มีน้ำหมักอินทรีย์ มีน้ำหมักปลา น้ำหมักผลไม้อย่างเช่นฟักทอง แล้วก็น้ำหมักหอยเชอรี่ แล้วน้ำหมักหยวกกล้วยเนาะ และมันจะมีแหมอย่างก็คือฮอร์โมนนม เพราะฮอร์โมนนมนี่เราได้อานิสงส์จากคนที่เขาเลี้ยงวัวนม เขาเอามาปั่นให้เรา เราก็จะมีต้นทุนการซื้อกากน้ำตาลหรือซื้อนมเปรี้ยวมาเป็นหัวเจี้ย แล้วก็มีจุลินทรีย์ที่เราใช้ก็คือ พอดอสองที่มาใช้ทำน้ำหมักต่างๆเลยนะจะจากพัฒนาที่ดินเปิดสนับสนุนมาเราทั้งหมดเราก็ไปขอที่พัฒนาที่ดินได้ แล้วน้ำหมักต่างๆนี่ใช้เลยแล้วก็เขียนวันที่ไว้ว่าทำไม่ได้ใช้ได้ไม่ได้แล้วก็ให้สมาชิกในกลุ่มอ่ะใครจะมาใช้ก็มาตักเอาเองเลยจะไปใช้ในชุมชนในคนบ้านเราหรือว่าคนนอกชุมชนอยากได้ก็มาตักเอาไปเลย และส่วนใหญ่นี่จะแจกฟรีเลยบ่มีการขายเจ้าให้เฉพาะกลุ่มที่ทำด้วยกันนะเจ้าคนฮักอินทรีย์จริงๆก็เอามาทำมีการขายเลยเจ้าการทำปุ๋ยหมักของของศูนย์เนาะแต่ละครั้งนี่เราจะใช้วัวัวัสดุธรรมชาติก็คือฟางข้าวเศษใบไม้แห้งหรือว่าเศษพืชที่เราเราถางออกจากแปลงเอามาแล้วมากองกองให้มันแห้งแล้วเราประมาณ หนึ่งพัน กิโลกรัมแล้วก็มูลสัตว์อย่างพวกขี้หมูขี้วัวเนี่ยสองร้อยกิโลกรัมและจะมีน้ำหมักปลาเก้าลิตรแล้วมีสารเร่งซูเปอร์พอดอหนึ่งที่เราใช้สูตรของพัฒนาที่ดินนะจะทำเป็นจ้านจ้านหนึ่งสูงประมาณสัก สามสิบเซนหรือว่าหนึ่งฟุตประมาณหนึ่งฟุตแล้วเราก็เอาขี้ขี้หมูขี้วัวที่เรามีเนี่ยโรยทับแล้วก็เอาฟางฟางฟางเข้าเข้าแหมจั้นหนึ่งจั้นที่สองคือทำเป็นชั้นเป็นชั้นสูงจนได้ความสูงที่อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบ และเราก็ใจเออแต่ละชั้นนี่เราจะต้องใจสารเร่งซุปเปอร์พาวดอหนึ่งเนี่ยหด กับน้ำหมักกับน้ำหมักป๋าแล้วก็สารเร่งเนี่ยที่เราที่เราไปละลายน้ำให้ให้ตื่นตัวก่อนแล้วคน สารเร่งนี่เราต้องละลายน้ำ แล้วก็คนให้ให้สารเร่งนี่ตื่นตัว ตื่นตัวแล้วเราก็ไปหดเป็นจั้นๆในบนบนกล่อง กล่องที่เราทำแต่ละชั้นนี่นะ ใช้เวลาอยู่ประมาณสองเดือนเราก็สามารถจะได้ละหรือว่าเราจะพิสูจน์ด้วยกันเราเอามือของเราเนี่ยซุกเข้าไปในกล่องปุ๋ยว่ามีความร้อนก่อ ถ้าบ่มีความร้อนก็คือใช้ได้ละ
ครับผมผมสมควรมาจันทร์ครับอ่าวันนี้มาแอวบ้านทาครับ อ่ามาปะพี่น้องบ้านทาเนาะเครือข่ายของของเกษตรของแม่หลวงเนาะก็ต่างมาแอวกันนะครับวันนี้มีเอาเป็นเพราะว่าเอาหลักสูตรเนาะมาแลกเปลี่ยนกันครับวันนี้วันนี้มี อ่าหลักสูตรการทำดินเพาะนะครับวันนี้มาทำดินเพาะแล้วก็การ การเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็การเพาะเมล็ดพันธุ์จากต้นกล้าจากเมล็ดครับ อ่าหลักๆดินเพาะก็ ถ้าเราบ่มีสูตรมื้อนี้ก็จะใช้พื้นๆแบบ อ่าลูกทุ่งลูกทุ่งปุ๋ยหมักก็ได้ครับปุ๋ยหมักก็ได้ดิน ดินขี้วัวขี้ควายที่เราหมักแล้วก็หญ้าขึ้นแล้วสวนแต่งก็ได้ครับ แต่ตัวนี้มันจะมีสูตรของอ่าดินเพาะเนาะ มันจะมีของ เรียกว่าขุยบะพร้าวครับขุยบะพร้าวที่ละเอียดเนาะที่ร่อนแล้วหนึ่ง อ่าหนึ่งส่วนครับเราก็ต้องเอาไปแช่ก่อนครับขุยบะพร้าวต้องต้องแช่สักคืนหนึ่งเพื่อเอาน้ำเอาน้ำแดงๆมันออกน้ำแดงๆมันออก อ่านอกนั้นก็จะมีอ่าดินดำครับดินดำหนึ่งส่วน อ่ามีเป็นห้องว่า แกบแกบดำนะครับแกบดำครับ ดินดำนั้นเป็นดินอ่าดินจากปุ๋ยหมักก็ได้ดินจากปุ๋ยขี้วัวขี้ควายที่มัน เป็นห้องว่าแปรสภาพแล้วนะครับหนึ่งส่วน แล้วก็แกลบดำหนึ่งส่วนนะครับและห้ามส่วนกับสูตรที่ขาดมาได้ก็ อาจจะเป็นเขาเขาเป็นหัวยอดอาหารมันคือปุ๋ยมูลไส้เดือนเนาะ ปุ๋ยมูลไส้เดือนหนึ่งชุดเนี่ยห้ากิโลครับ ที่เอามาวันนี้จะใช้อยู่ ปุ๋ยเป้าหนึ่งกระสอบใหญ่นะครับ แล้วก็ แกลบดำแกลบดำหนึ่งกระสอบกระสอบเล็กลงมาครับประมาณ ถ้าเป็นสูตรกับสามหนึ่งหนึ่งเนาะสามหนึ่งหนึ่งปุ๋ยเป้าสาม แกลบดำ หนึ่งครับแล้วก็ ดินดำหรือดินขี้วัวที่ขี้วัวขี้ควายที่เป็นคำว่าย่อยสลายแล้วนะ หนึ่งส่วนแล้วก็ มูลไส้เดือน และมันยางมาขาดไปได้ก็เขาจะต้องป้องกันเรื่องของโรคเนาะโรคในดิน แต่ใช้หัวเชื้อไตรโคโดมาครับวันนี้จะ หาทุกส่วนมารวมกันครับสามารถ ผสมแล้วใช้ได้เลยครับ เพราะแบบเมล็ดก็ได้แบบต้นกล้าก็ได้ครับ อันนี้จะเป็นสูตร เป็นเพราะว่าสูตรพื้นฐาน มีอย่างอื่นขาด ออกหนักกว่านี้ก็เอาตัวอื่นแทนได้นะ
ห่มดินด้วยหญ้าห่มผักให้มีคุณค่า ต้องปุ๋ยจากต้นห้อมเจ้า